ครับสวัสดีครับนะวันนี้เรามาที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับอำเภอแกดำนะบ้านของ ผู้นำนะของเราเองคือท่านเอดีดาวรุ่งโพสีนะวันนี้เราได้มีโอกาสมา เจอคุณแม่นะครับที่ ทานผลิตภัณฑ์ของเรานะแล้วก็ประทับใจมากๆเลยเนาะก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ
นัดก็ไปตามหมอนัด หมอก็บอกว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ
อืม อ๋อ
ก็ทำให้หลงหลงลืมลืมหมอว่าอย่างนี้
อ๋อเลือดไปเลี้ยงสมองคุณแม่ไม่พอครับ
จ้า แล้วก็หมอให้ยามากิน
ครับ แล้วเป็นไงบ้างตอนอาการที่แม่เป็นตอนนั้นที่ว่า เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอนะครับ อาการของแม่เป็นยังไงบ้างที่เราเห็นนะ
ที่เห็นน่ะ
ครับ
ก็เป็นลืมทำอะไรไว้ก็ลืม
อ๋อ จำไม่ได้นะ
จ้า
แล้วคนในครอบครัวจำได้ไหม
ได้มั่งไม่ได้มั่ง
อ๋อครับแล้วทีนี้ยังไงบ้าง
อาบน้ำ
ทีนี้ก็ ไปหาหมอก็หมอก็ให้ยามากินแล้วหมอก็บอกว่ากินไปเรื่อยๆแต่ไม่หายขาดหมอว่าอย่างนี้
อ๋อ ครับคุณหมอบอกให้ทานไปเรื่อยๆยาโรงพยาบาลเนี่ยนะแต่ไม่หายขาด
จ้า จ้า
ครับอ่ะครับแล้วคุณแม่เป็นมาทั้งหมด6 เดือนใช่ไหมครับ
จ้า
จนมาถึงวันนี้นะโดยประมาณนะนะแล้วทีนี้คุณแม่ตอนนี้ดูแล้วดีขึ้นไหมตอนนี้
จ้า หนูก็ว่าดีขึ้นหน่อยอยู่
ดีขึ้นอยู่นะที่ดีขึ้นเนี่ยเพราะอะไรตอนนี้เท่าที่ดู
จ้ะ หนูก็ว่ายาตัวนี้แหละ
ดีขึ้น ครับนะครับทีนี้เนี่ยที่คุณแม่เนี่ยอาการดีขึ้นนะผมเองมาเห็นก็ตื่นเต้นเนาะ
เออ จ้า
คุยกับคุณมารินีนะ บอกคุณแม่ว่าจำตัวเธอเองไม่ได้เลยในตอนเริ่มต้นที่เป็นมาประมาณสักเท่าไหร่เดือนกว่าๆใช่ไหมแต่ตอนนั้นที่มาเจอแม่เนาะทานมารินี โสมโกกับไนติก้าเนี่ยทานไปประมาณกี่วันแล้วครับ มาถึงวันเนี้ย คุณแม่ทานไปประมาณกี่วันแล้ว
กี่วัน
สองได้ไหม
สองเดือน
2 เดือน
3 เดือน
3 เดือน
ถ้าเขาพรรษานี่
ที่ว่าเป็นตั้งแต่เข้าพรรษาเหรอ
ครับ ครับ3 เดือน
จะเอายามาทานนี่ช่วงเจาเขามาเขาพรรษาน่ะ
ประมาณเข้าพรรษาครับ
ครับ
นะประมาณเกือบ 3 เดือนนะ
ประมาณ 3 เดือน 3 เดือนครับ
ทีนี้ถ้าที่ดูแม่ทานเนี่ยนะแม่ดีขึ้นไหม คุณมารินีว่าแม่ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
ดีขึ้นเนาะ
ค่ะ
ครับที่คุณมารินีบอกว่าที่แม่เป็นอย่างนี้ครับคุณมารินีบอกว่าตอนที่แม่เป็นเนี่ยอาการยังไงบ้าง ที่เล่าให้ผมฟังเมื่อสักครู่เนี่ย
อ๋อ
นะที่แม่เป็นนะ
น้ำลายไหลค่ะ
ครับ
ไหลแบบไหลไม่มีการบังคับตัวเองปล่อยให้ไหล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 จนหมด
อืม
แล้วก็ ค่อยเช็ดเองค่ะ
อ๋อคือ
มือ
บังคับบังคับ
เช็ด
อ๋อบังคับไม่ได้เงี้ยเหรอ
บังคับกล้ามเนื้อบังคับเนื้อนะ
ใช่ใช่ปล่อยให้ไหลไหลไหลบางทีแกก็จะเอามือแกป้าย
อ๋อ อ๋อตอนที่เป็นใหม่ๆเลยนะอ๋อ
ค่ะค่ะ แต่ถ้าหนูอยู่ด้วยหรือน้องเขาอยู่ด้วยเขาก็จะบอกว่าใช้ผ้า
อ๋อ
คือแกไหลปล่อยให้ไหลปุ๊บ ไหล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 แกจะยืนอย่างนี้ไหลไหลแล้ว
ค่ะ
พอหมดแกก็มือป้าย
อ๋อที่เป็นอย่างนี้นี่แม่นี่ไม่รู้สึกตัวเลยใช่ไหมเท่าที่ดูนะ
ครับ ไม่รู้สึกตัวคือบังคับตัวเองไม่ได้อะ
อืม
คือน้ำลายมันจะยืดแล้วก็ค่อยเช็ดออก
โอ้แสดงก็เป็นเยอะ
เป็นหนัก
เยอะ
เนาะเป็นหนัก
เหมือนกันเยอะ
สิค่ะ
เนาะ
ครับ
เยอะสิ
แล้วเห็นแม่ตอนนั้นแบบภาพแม่ตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
ก็ มองแล้วน้ำตาก็ไหลอะค่ะอาจารย์
อืมอืม
ไหล คือใครพูดอะไร น้องเขาให้กำลังใจอะไร คือน้ำตาเรามันจะไหล
อืม
ไหลข้างในไหลข้างนอกจะไหลตลอดถ้าพูดถึงเรื่องนี้เห็นสภาพตอนนี้
อืม อืมที่ว่าเห็นสภาพแม่นะ
ค่ะ
อืมครับเห็นบอกว่าคุณมารีบอกว่าแม่ ที่ถามว่าจำหนูได้ไหม แม่เขาบอกว่าไง ตอนนั้นนะที่แม่เป็นใหม่
ก็หนูก็งงเหมือนกัน
ๆเออ
เขาถามลูกสาวว่าลูกสาวน้องอะว่าใคร
ครับ
เขาบอกอย่างนี้
คุณแม่ถามน้องสาว
ค่ะ
ว่าคนนี้
บอกว่าคนนี้เป็นใคร
หนูมาหนูไปแม่สวัสดีค่ะ
ใคร
ครับ
หนูไปบอกงี้
ครับ
หนูก็เดินออกมา
อืม
แล้วยังไม่ถึงเขาก็ถามน้องสาวว่าใคร
อืม ครับ คุณแม่เป็นนะจนจำคุณมารินีไม่ได้เลยนะคุณมารินีเป็นลูกสาวของคุณแม่อีกคนหนึ่งด้วยนะครับนะทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยคุณมารินีเนี่ยได้ตัดสินใจเอาโสมเกาหลีตังกุยจับกับนาฬิก้าให้คุณแม่กินเนี่ยนะตอนนั้นตัดสินใจเนี่ยเพราะอะไร
เพราะว่าหมอเขาบอกว่ารักษาไม่หายรักษาไปเรื่อยๆแต่ไม่หายขาดแต่หนูจะคิดว่าหนูจะรักษาแม่ให้หายไม่ด้วยว่ายาอะไรก็ช่างหนูจะหามาให้แม่กินที่ดีที่สุดหนูหาให้กินได้ค่ะ
อืม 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 ครับเนาะ
อีกอย่างหนึ่งเราก็เชื่อเราก็มั่นใจในโสมโกในผลิตภัณฑ์ของพอลีน่าเนี่ยครับ
อืม อืม
เพราะว่าเราไปเจอมาแล้วมัน
คือเด็ก หนูคิดไอ้ใน
หายมาเยอะ
อืม
ข้อนั้นเด็กที่ศรีสะเกษหรืออะไรน่ะที่สมองเขากลับอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วเขายังหายได้ไง
อ๋อน้องวาน้องโยสิตาจำปาเรือง
น้องวา ครับ
หนูคิดถึง
อ๋อ โอ้ก็เลย
เคสนั้น ก็เลยเอา
ส่งผลมาถึงแม่เลย
มาเอากับแม่
อืม อืม
ว่าเด็กคนนั้นหายทำไมแม่เราจะไม่หาย
อืม
หนูก็บอกอย่างนี้
ครับ คือเรามีความเชื่อมั่นและศรัทธาในจุดนั้นอยู่แล้วครับทีนี้เนี่ยอย่างคุณมรีดูคุณแม่ทานเนี่ย
ค่ะ
ประมาณ2 เดือนกว่าๆเนาะ
ค่ะ
ครับถ้าเป็น100%เนี่ยคุณมารินีคิดว่าคุณแม่เนี่ยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
60%ค่ะ
ประมาณ60%เลยนะ
ค่ะค่ะ
อืม ตอนนี้คุณแม่เนี่ยจำลูกสาวคุณมารินีได้ไหมครับ
จำได้อยู่จ้า
ครับคนนี้ จำได้อยู่จ้าเนาะครับนะแล้วนี้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องถามคุณแม่เลยนะว่า คุณแม่ทานแล้วเป็นยังไงบ้างคุณแม่ครับนะทานโสมเกาหลีตังกุจับกานาดิก้าเนี่ยนะคุณแม่ทานเนี่ยนะรู้สึกยังไงบ้างครับกับตัวเอง
ดีขึ้นอยู่
ดีขึ้นอยู่นะ
เอ
ดีขึ้นหลายปันได
ดีขึ้น หลายเติบที่นี่แหละ
หลายเติบพอจะยกโป้ให้โสมเราได้ไหม